สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้รับพัสดุ ที่เราสั่งมาก็คือเป็น ตัวนี้นะคะ เป็นที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ นี่ สั่งเมื่อวานนี้เองค่ะ วันนี้มาถึงแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ เดี๋ยวจะช่วยแนะนำให้ร้านให้ก็ได้นะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันว่ามันมีอะไรในนี้บ้าง อันนี้คือเป็นถุงที่ห่อมาในระหว่างส่งนะคะ เนี่ยเขาห่อมาให้อย่างดีเลย ห่อมาให้แบบหลายชั้นมากหนามากเลยค่ะ กันกระแทก อันนี้เราแกะออกมาก็จะมี ห่ออันนี้ห่อแรก มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นคู่มือ ตอนเอาลมเข้าเบาะนอนนะคะ ก็คือเปิดจุกแล้วลมมันก็จะเข้าอัตโนมัติ แล้วส่วนหมอนก็จะต้องใช้ปากเป่าเอานิดนึงค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นที่นอนของ การไปแคมปิ้งนะคะ นอนในเต็นท์นะคะ เราไปส่วนมากแล้วจะไปโดยรถมอไซค์เนาะ ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ที่มัน ค่อนข้างที่จะเบา อันนี้คืออะไรเอ่ย เขามีของแถมมาให้เยอะดีนะ ร้านนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ เนี่ย แกะให้ดู หอมอ่ะ น่าจะเป็นถุงหอมอะไรสักอย่างแน่เลย เนี่ยเขาจะมีรูให้แขวน เป็นถุงหอมเหรอ อะไรก็ไม่รู้นะคะ แกะไม่ถนัดด้วย แล้วข้างนอกจะเป็นเพชรเพชรเนี่ย วิบวับเลย หอมมาก ของแถม น่ารักจัง ในนี้ยังไม่หมดนะคะ นี่เป็นอะไร เหมือนเป็นกระเป๋าใส่สบู่เนาะ กระเป๋าใส่สบู่อะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวปะถ้าหากว่ามีเกิดอาการรั่วซึมเกิดขึ้น มีตัวปะนะคะ จะมีมาให้ เท่าไหร่เนี่ย2 อันเหรอ หวีหรือเปล่า ไม่ใช่หวี แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย เอาไว้ก่อน อ๋อ นี่ไงเขามีวิธีบอก แทนคำขอบคุณจากหัวใจ ติดปลั๊กพ่วง ติดผนัง อ๋อ เป็นของแถมนะคะ เป็นของแถมก็คือตัวติดปลั๊กนะคะ ปลั๊กติดตามบ้าน เนี่ย แบบในรูปนี้เนาะ เป็นของแถมค่ะ น้ำหอม อ๋อ ส่วนถุงนี้เขาก็บอกมาว่ามันคือ เนี่ยถุงนี้นะคะ มันคือน้ำหอมดับกลิ่นอับเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือรถยนต์ นี่กดติดตามจะได้ส่วนลด 5% ของแถมแทนคำขอบคุณจากหัวใจนะคะ อุ๊ยร้านนี้น่ารักค่ะ สั่งเมื่อวานนี้เองนะคะ ได้มาแล้ว นี่อันนี้เป็นถุงสบู่จริงๆด้วย นี่ถุงผ้าใส่สบู่ค่ะ โอ้มีของแถมมาให้ตั้ง3อย่างนะคะ ร้านนี้น่ารักจัง ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นของแถมอีกเช่นกัน ผ้าเช็ดค่ะ ผ้าเช็ดอเนกประสงค์ เช็ดอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลย โอ้น่ารักดีค่ะ ร้านนี้ให้ของแถมมา เยอะเลย ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูตัวนี้ แต่วันนี้เราจะไม่กางให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปกางดู EP อื่นเนาะ มันก็สูงพอสมควรเลย แป๊บหนึ่งนะคะ ขอวางกล้องแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ แกะออกมาแล้ว เนี่ย สีสันสดใส เป็นที่นอนลมนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเปิดลม เปิดจุกตรงนี้เนาะ เปิดลม หมุนปุ๊บแล้วก็แบะออก แล้วลมมันก็จะเข้าเองอัตโนมัตินะคะ ใช้เวลา 10-15 นาทีนะคะ เอาไว้รอติดตามชมกันใน EP ต่อไปนะคะ จะเป็นอาทิตย์หน้านี่แหละ เราน่าจะได้ใช้เบาะตัวนี้กันแหละ เป็นเบาะที่นอนลมอัตโนมัตินะคะ ถ้าจะกว้างน่าดูเลย โอเคค่ะ ฝากช่องพิมพ์กับนัด ฝากติดตามพิมพ์กับนัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ